นี่อะไรสะพานเป็นอะไร
เป็นตัวตั้ง
ตั้งสายพาน
ครับเมื่อดังก็เห็นไหม เหมือนอย่างเงี้ย
ว่าขับไว้
นี่ตัวนี้นี่มองเห็นอยู่ นี่ในไฟฉายผมเห็นไหม ตัวนี้น่ะตัวหมุนน่ะตัวดันสายพานน่ะ ให้ช่างเครื่องก็ถอดเปลี่ยนเอาวันหลัง เครื่องได้แล้วนิ่งแล้ว ไอ้ตรงนี้มันจะมีเหล็กมีพลาสติกอันนึงอ่ะมันหลุดออกมาตรงนั้น ตรงข้างในอ่ะไม่เป็นไรหรอกมันไม่อันตราย พอเวลาเขาถอดกรองเขาจะงัดเอามันต้องถอดนี่หมดถอดน็อต
คล้ายๆซีลนะ
ไม่เป็นเหล็กธรรมดาเป็นพลาสติกธรรมดาพลาสติกเนี่ยไม่มีคุณค่าทางอาหารหรอก
อ๋อมันหลุดทำงานอย่างนี้แล้ว
ครับอยู่นั่นแหละ มันมีเกลียวเดี๋ยวไม่รู้ใครงัดขาด เดี๋ยวเวลาเขาถอดกรองต้องถอดนี่ออกถอดตรงนี้แล้วก็ถอดน็อตเบอร์8แล้วยกขึ้นอย่างเงี้ยมันจะแต่ส่วนมากช่างไม่ถอดงัดเอา ส่วนมากช่างไม่ถอดนี่มันเสียเวลาไงเขาเลยงัด แต่ผมถอดนี่มันจะช้า ดังก็เปลี่ยนเอาวันหลังอ่ะ นี่มองเห็นอยู่นี่ เดี๋ยววิ่งทางไกลอันตรายเลยต้องดู ให้ช่างเครื่องร้านไหนก็ได้ที่เคยเข้า